สวัสดีครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ทองหงส์นะครับรักษาการประธานเทคนิคนะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ก็เรียกว่าเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์อยู่กับเวทีมวยช่องเจ็ดมานานขนาดไหนครับเนี่ย
ใช่ ประมาณ สามสิบ ปีครับ
สามสิบกว่าปีก็อาจจะไปไปมาๆบ้าง
ครับ
อืม แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมีประสบการณ์ต่างๆอย่างมากมายแหละทั้งทั้งสุขทั้งทุกข์ในการมาทำหน้าที่ตรงนี้
ทั้งสุขทั้งทุกข์ครับ ครับ
นะครับผมแล้วเป็นไงฮะเมื่อได้รับการ ทางผู้บริหารบอกให้มาทำหน้าที่รักษาการประธานเทคนิคตรงนี้อาจารย์มีความรู้สึกยังไง
คือ คติพจน์ผมของตัวผมเองนะครับ
ฮะ
คือทำให้ดีที่สุด
ครับ
ครับ ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
อืม
ไม่ว่าจะได้รับตำแหน่งอะไร
อืม
นะครับ
อืม อาจารย์รู้ไหมว่า ช่องเจ็ดเป็นช่องที่โดนแฟนมวยจับจ้องมองทุกอ่ะทุกคนอ่ะเพราะว่ามันเป็นช่องที่อยู่ในกระแสความนิยมอาจารย์มันกดดันมากน้อยขนาดไหน
ครับครับ ครับ โอ้โห มันก็ถามว่ามากไหม มันก็มีมากพอสมควร เพราะว่า
อืม
ช่องเจ็ด เอาจริงๆเลยนะครับ
อ่า
คือ ไม่ให้เล่นการพนันแต่มวยไทยณปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
การพนันมันมีบทบาทมาก เพราะฉะนั้นความกดดันในช่องเจ็ดมันจึงค่อนข้างจะสูงครับ
อืมครับ อืม อาจารย์ก็ตระหนักตรงนี้ดีอยู่แล้วมันมันกดดันแน่ๆ
ครับ
นะฮะบางทีก็อาจจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่องว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เออแต่ว่าปัญหาหนึ่งของการทำหน้าที่กรรมการช่องเจ็ดก็คือว่ากรรมการค่อนข้างจะน้อยเห็นหลายๆท่านก็บ่นมาว่ามันมี
ครับ
plan ตอนนี้มีกรรมการทั้งหมดกี่ท่านครับ
รวมทั้งระฆังด้วยเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนก็ก็ถือว่าหนักอยู่มันต้องวนเก้าอี้ดนตรีกันมา
ครับ
มี plan ไหมครับว่าจะนำเสนอผู้บริหารขอกรรมการเพิ่มเติมเข้ามาครับ
ตอนนี้ ขอ ขอ ขอสองคนนะครับโดยในความคิดผมนะครับในความคิดผม
อืม ครับ
ก็อยากได้อาจารย์สนองกลับมา เพราะว่าอาจารย์สนองขอพักไปเมื่อช่วงต้นปี
ครับ
ก็อยากจะ ให้กลับมาช่วย
อืม
ช่วยงาน
เป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์สนองจะ comeback กลับมา
ก็ยังไม่ทราบทั้งผู้ใหญ่ด้วยขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวของครูสนองด้วย
<laughs> อ๋อ
เขาก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ครับ
อืม ว่าจะยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆบางคนเขาก็บอกว่า วี ที เจ็ด นี่เห็นมีข่าวแว่วๆออกมาว่าอาจจะมีการโชว์คะแนนเหมือนที่กกทมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีความเป็นไปได้ ครับ เพราะว่าได้ ได้ ได้ ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้างแล้ว
ครับอืม
ผู้ใหญ่ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ เพราะว่าก็ดูทางฝ่ายของกกทที่เป็นฝ่ายควบคุมอยู่
อื ม ว่า
ว่า จะอย่างไรต่อไป
ถ้าทางกกทบอกโอเคไฟเขียว
ครับ ครับ
เราก็พร้อมที่จะดำเนินการตรงนั้น
เราพร้อม ครับ
จะโชว์คะแนนแบบไหนโชว์ทุกยกเพราะว่าหนึ่งเห็นว่าทางช่องเจ็ดก็เคยมีการโชว์คะแนนมาก่อนในอดีต
ใช่ครับ ในอดีตสมัยน้าอึ่งอยู่ มีการโชว์คะแนน
อืม
ห้ายก แล้วก็ ถูก
อ่ะ
อ่า
แฟนมวย
แฟนมวยขอร้อง ไม่ให้โชว์ก็เลยยุติไป
อืม ครับ อืมแสดงว่ามันก็มีแนวโน้มมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการโชว์คะแนน
ครับ
ในปีหน้า
ครับ ครับ
เพื่อเพื่อลดความกดดันกรรมการเห็นยังไงก็ว่ากันไปตามนั้น
ครับครับครับ
ก็คงจะขอบคุณอาจารย์ตอนนี้ฝากแฟนๆนิดนึงว่าอาจารย์เข้ารับตำแหน่งตรงนี้ครับ
ขอให้มั่นใจในตัวกรรมการช่องเจ็ดทุกคนนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่และที่ ที่ ออกไปแล้วว่าทุกคนตั้งใจทำงาน เรื่องมวยไทย นะครับไม่มีใครต้องการ ให้เสื่อมเสียกับวงการมวยไทยของเรา
ครับ
นะครับผมมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ซื่อสัตย์รับรองได้พวกเราซื่อสัตย์ทุกคนครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ